ครับบ่าวเบี้ยวพาลุยนะครับ สวัสดีครับ มาเล่นน้ำตกกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำตกยังก็อันนี้ก่อน
น้ำตกพลิ้วครับ
อันนี้เป็นน้ำตกพลิ้วนะครับ นะครับ พี่น้องก็มาหลายนะครับ เดี๋ยวให้บรรยากาศนะครับ เอาละครับ ช่อง นี่ครับพี่น้อง ข้างล่างจะมีปลาพร้อมนะครับ เดี๋ยวพายเบิ่งปลาครับ น้ำมันใสครับพี่น้อง ปลาเห็นเลย เดี๋ยวพายเอาปลาเนี่ยครับ โอ้ ปลาตอดขาเลยครับพี่น้อง ปลาย้อนลงไปนี่ปลาตอดเลย คุณอ่ะ สาวเสริมกันเลยครับ สาวเสริมเล่นอยู่พุ่นน่ะ สาวเสริมเล่นอยู่พุ่น สาวเสริม
พี่ตุ้มยืมผ้าเทปไปพันยาง
เดี๋ยวนะ นี่ครับพี่น้อง น้ำตกพลิ้วนะครับ จะมีปลาพร้อมนะครับเนาะ โอ้โห มึงปลาครับ ครับ บรรยากาศ นะ สาวเสริมครับ เพิ่นเล่นน้ำมาละ
สวัสดีค่ะ ช่องเอสซีพี่น้องบ่าวเบี้ยวค่ะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาค่ะ มาเล่นน้ำตกอยู่กลางภูเขาเลยค่ะ
ครับ
จังหวัดจันทบุรีนะ
จันทบุรีครับ
น้ำตกพลิ้วเปียพี่น้อง พี่น้องเพิ่นก็มาหลายค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งขึ้นทั้งลงเต็มไปหมดเลย คุณน่ะ นั่งกินไประหว่าง
ว้า ครับ น้องพญากันเลย พี่น้อง เบิ่งปลานะครับ พุ่นน่ะ น้ำใสๆ ครับ เราเห็นปลาเลย สังเกตเบิ่งรอบน้องอินชันนะครับ ปลาเพิ่นมาเรื่อยๆ ชัน ชันครับ
จ้านี่แล้วจ้า อ่างพลิ้วนะจ้าตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มของน้ำตกคุณนะบ่าวเบี้ยวเบิ้งพูนข้างบนน่ะขึ้นมาจากข้างบนเลยจ้ะอันนี้เป็นกระจาบพาน้องช้อมไปเปลี่ยนชุดละจ้ะเพิ่นหิวเขาจ้ะแต่ว่าซุ้มมันป้าอ้อนกับมัน ไอ้น้องเปียกอะยังเล่นต่ออยู่จ้ะจ้ะเพราะว่าน้ำมันเย็นมากเลยพี่น้องแบบอากาศมันร้อนนั่นสิเนาะเล่นน้ำจ้ะมีความสุขสนุกสนานไปจ้ะไปเป็นเดี๋ยวเป็ดจะพาไปเบื้องอันบรรยากาศรอบๆเนาะทางลงเนาะบัดนี้เนาะไปจ้า
ครับกำลัง ขาลงมานะครับ
ขาลงขาลงง่ายก็ขาขึ้นเนาะบ่าวเบี้ยวเพราะว่า
ครับ
บ่เมื่อย <laughs> เด็กน้อยก็วันป้าเฉิมกับไปฮอดพุ่นแล้วจ้ะ แต่บรรยากาศดีดีโดยรอบ อันนี้จะเป็นอันภาพถ่ายนะจ๊ะภาพถ่ายจากไอ้อัน มุมสูงเนาะของอันจานดาวเทียม
แมนครับนี่ครับนี่ครับ
ไปบัดนี้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจ้ะเปียกแล้วล่ะ
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศเนาะเป็นเนาะ
จ้าพามาเบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็น น้ำตกพลิ้วซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อได้จ้าของไอ้ จังหวัดจันทบุรีนะจ๊ะ เอกลักษณ์ของเพิ่นก็จะมีปลาจ้ะปลา เฮาบ่รู้ว่าปลาชนิดหยังเนาะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าแบบหลายจ้ะหลายมากในน้ำตกนะจ้ะเวลาเฮาเล่นไปเพิ่นก็คอยมาแบบ ไอ้อัน
ตอดมาตอดเนาะ
เขาน่ะ จ้ะ ม่วนไปอีกแบบนึงคล้ายๆแบบสปา
<laughs> ปลานวด
จ้ะคนก็หลายจ้ะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยว
ครับนี่ครับบรรยากาศ โดยรอบ บรรยากาศดีครับ ต้นไม้ใหญ่หลาย ครับพี่น้องช่วงนี้พักครับ กินข้าวครับกินข้าวนี่ครับ
เด้อพี่น้อง
พ่อกับแม่ได้ยังกินบ่เนี่ย
เราวันนี้จ้ะ
ได้ยังกินนะพ่อนะ
ไอ้บอก
<laughs> กินโอชิแอมไหมครับ
จะเยี่ยม บักม่วงมีหลังบ้านนี่เนียนจ้ากินข้าวจ้า
เด้อค่ะเล่นน้ำตาเปียกตาปวดพี่น้องมันดู
ครับ
ตำนานแล้วนึงค่ะ ตำนานค่ะ
มันครับเบิ้งขาส่งกันครับ
ถ้าไม่ส่งเบ้าเบี้ยวกับเม่นเราเสิร์ฟมือนี่กันไม่ได้ลงมาหรอกค่ะคือสิฝาโปอยู่พุ่นละร้อยน้ำไปแตก ติดญาติส่งเบ้าเบี้ยวมาใส่ค่ะ
มาแบบเสือผมก็เสือเสือค่ะ
ตำนานเสืออีกอย่างก็เป็นสั่น
อันนี้ได้ยังกินเนี่ยได้ยังกินเนี่ย
คล้ายๆว่าเพิ่นเอาไว้โดน
โอ้มันจะแซ่บเลยนะ
แมน
ไก่ย่างตำฮุงครับพี่น้อง
คอยมาถ่ายเลยเดี๋ยวบ้าเบี้ยว อายุใส่ง่ายหันละพี่น้องไปโลดค่ะ กินง่ายๆเบิ้ง
อันนี้มียังครับไฟยังไงนะครับ
เรื่องของทุเรียนบ้าง
ไว้เรื่องทุเรียนครับ
ทุเรียนโอ้นะครับพี่น้อง
เอาไปเห็น
พี่น้องคือต้นทุเรียนมาครับ นะครับต้นเต้นอยู่ครับ ทุเรียนครับพี่น้องทุเรียน
ทุเรียนตรงนี้ไหน
โอ้นะครับทุเรียนครับ จะซูมหน่อยนึง โอ้พี่น้องเห็นปะครับนะครับทุเรียน นี่ครับอันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็พากันลงมาแล้วครับ มานั่งพัก นั่งตากลมครับมันนี้กินข้าวนั่งตากลมนั่งเศร้าเมื่อย ฝอยเรื่องทุเรียนกันทีครับ
ไปเรื่องทุเรียน
เอ
ทุเรียนตรงนี้กลับบ้านเถอะ
อ จ้าเอ๋ อันนี้ใครเนี่ย แมว <laughs> เมื่อยหลายครับมันเมื่อยหลาย <laughs> น้องอีชัน
ฟ้องเลยนะ นี่มันกันฟ้องมาเลย
เห็นยังพ่อเมื่อยปะครับ
ครับผม
ครับ นั่งพักเมื่อยนะครับ
นั่งพักเมื่อยครับ
เที่ยวลายมอง
ไปไล่มอง ขวดน้ำมาแล้ว
มาพี่น้องมาเนี่ยค่ะฝาก FC ทองบ้าวเบียร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องพาครอบครัวมาเที่ยวกับบ่แม่นอย่างดอกค่ะแล้วเสริมกะรีบแลบรีบแลบไปหันไปนี่เนาะค่ะเหตุงานของเจ้าของแล้วกะบ่าวเบียวเพิ่นก็อาร์ตไปน้ำอยากให้พี่น้องได้รับชมน้ำกันเนาะค่ะ
ครับ
หากันนี่ละกินข้าวกินน้ำแล้วบรรยากาศเดินทางยาวเลยพี่น้องก็สิได้แวะปั๊มแวะหยังเวลาปวดเยี่ยวปวดหยังซื่อๆค่ะวันนี้จากนี้ไปกันยาวไปเลยบัดเนี่ยเป็นยังไงบ้าวเบียวสนุกสนานบ่
สนุกสนานครับครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้มาจริง
<laughs> มันนั่นว่ามันเคยเห็นแต่ว่าขนาดผมบ่เล่นเด้คือสะเสริมนี่แบบบ่ได้เล่นดูเนาะก็เลยแบบสู้ตายเลยค่ะสู้ตายแบบ
ถือลงไป
เอาให้มันหอดมันถึงหมดทุกอย่างค่ะ
ขยะบ่มีอยู่แถวนี้อยู่หม่องจอดรถห้วยกิน
ยังมีอีกหลายหม่องที่อยากไปแต่ว่ามันก็ด้วยระยะเวลาและก็ด้วยระยะทางเนาะค่ะก็เลยบ่ได้ไปกัน
รถเหมียนจะอยู่ไหนน่ะ
แต่ประทับใจหลายคือน้ำตกผิวเด้อค่ะ
เพิ่งมาเมื่อกี้นะ
อยู่รถ
มาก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 แฮง
ว่า เพิ่นจะขึ้น
ไม่ได้บอกบ่าวเบี้ยวอัน
เพิ่นจะขึ้นมาฮับบ่หรือจังไดเนี่ยถามเพิ่นเลย
พารถตู้บอก ไม่ได้บอกบ้าวเบี้ยวไปท้ายตรงน้ำตกเขาเสริมปีนขึ้นไปน่ะงามงาม
ว่า มีอยู่นี่แต่มันบ่รับนะ
เห็นปะพูดแล้วเนี่ย
เพิ่นเปิดรถไว้เจ้าน่ะ
ธรรมชาติดีนี่เนาะข้างหลังเนี่ยเนาะ
โอ้เพิ่นไปกินข้าวที่บ่
เออทาเพิ่นจากบืดสนามเนาะ
แล้วเพิ่นมาแล้ว
มานี่เพิ่นมาแล้วก็สิได้เดินทางยาวเด้อค่ะ
แล้วเพิ่นมาแล้วบอกเพิ่นขึ้นมาฮับได้เลยเหมียน
พ่อแม่กับพุ่นละครอบครัวค่ะ
แม่นครับ
พวกพี่น้อง ครอบครัว
มันอยู่ไกลบ่นะเหมียน
มันบ่แม่นขยะดินะ ตะกร้านั่นน่ะ
เอาละเนาะค่ะเป็นพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะ
มาแต่เขาหรือเขาสิย่างลง
เดี๋ยวไปซ้ำนี่แล้วค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องบ้าวเบี้ยวกับน้องเป็ดนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะให้บ้าวเบี้ยวแล้วก็รวมถึงสาวเชิมพร้อมหรือว่าพี่น้องนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกในเด้อค่ะสถานที่ท่องเที่ยว
เออสลงย่างลงก็ได้ เป็ด อันนี้ไปคือกอบลงไปเลย มันรถไม่ยากรถติดหลาย
งามๆอีกเหมาะจากหมองจังสิกะบางทีก็จะมีคำแนะนำนะคะเขาก็จะเก็บเงินเก็บคำแล้วอาจจะไปเที่ยวกันอีกนะคะเป็นครอบเป็นครัวอีกเด้อพี่น้อง ครับบ้าวเบี้ยวบอกพี่น้องซะบัดเนี่ย
ครับสำหรับคลิปนี้บ้าวเบี้ยวกับฝากพี่น้องไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ